ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้ อาหารวันนี้นะจ๊ะ ที่เราไปซื้อมาวันนี้แหละ นี่พี่สาวกำลังจะทำนะจ๊ะ เนื้อปลาเรียวเซียว แทมมารีน ต้มน้ำให้เดือด ใส่หอมลงไป เดี๋ยวจะใส่พริกแกง เราจะทำแกงส้มเนาะ พี่สาวบอกใส่ให้หมดเลย จะได้เต็มปากเต็มคำดู
อืมสวยไหม
สวย ไข่ไป อันนี้ไข่ปลาอินทรี
อืม
นี่ก็ไข่ปลาอินทรี แกงส้มก็เป็นแกงที่ทุกคนชอบในบ้านเนาะ อันนี้พริกแกงเราซื้อมา2 ขีด อันนี้ใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อน บิสมิลลาห์ นี่ ขีดละ15เอง ไทยแลนด์
ไม่ชอบ
ดู บิสมิลลาห์ บิสมิลลาห์ เป็นไง ว้าว แกงส้มไข่ปลานะจ๊ะ
ห้ามกดคนนะ อย่าคนเด้อ
จ้ะ ไข่ปลาลงไปเลยจ้ะ อันนี้ไข่เนื้อปลา
เนื้อปลาริว
เนี่ย ริวกิว เรียวเซียวก็ได้ ริวกิวก็ได้ปลาเดียวกันนะจ๊ะ รอเดือดนะจ๊ะตอนนี้ ใส่แล้วค่ะ เป็นไงล่ะ นี่ครึ่งโลนะจ๊ะเพื่อนๆ ว้าว
ใหญ่อยู่ด้วย
ใหญ่ เม็ดใหญ่เลย นี่นะจ๊ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยก็ได้ประมาณนี้เลย ไข่เม็ดใหญ่ๆเลยแหละ ดู
ใส่สิจะรออะไร
นี่
กินวันนี้ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเติมใหม่
นี่ป้าเขาเก็บให้ ตั้ง จากบ้านสวน โอ้ยเขาล้างมาแล้วเจ๊ เด็ดก้านอันนี้ออกแล้วด้วยเนี่ย
เออเขาล้างเสร็จหมดแล้วล่ะ
โอ้ สุดยอด
เขา
นี่แกงส้มจ้ะ
ทำ
นะจ๊ะ นี่คือ
น้ำตาล
น้ำตาลปรี๊บ
ใส่ไปนิดนึง
ปี๊บเฉยๆนะ ไม่ต้องปรี๊บ เดือดแล้วนะจ๊ะ ปุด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 แล้ว
แป๊บหนึ่ง
แกงส้มใกล้เสร็จลืมหุงข้าวจ้ะหุงข้าวแป๊บ
ข้าว ลองชิมสิ
ใกล้เสร็จแล้ว พี่สาวบอกมันต้องจี๊ดนะ แกงส้มออสเตรเลียนะจ๊ะ พี่สาวทำแบบนี้นะ นี่
เด้น ดอกแคค่ะ ดอกแค
ดอกแคร์ดอกแคร์ใครไม่แคร์ก็ up to you นะจ๊ะ แต่ฉันจะกินดอกแคร์จ้า ว่างั้น
แคเยอะแยะ
Too many care
To care
<laughs> Yeah, I care of you ว่างั้นโคตรละแคร์นะจ๊ะ <laughs> นี่นะจ๊ะเพื่อนๆ เนื้อปลาไข่ปลา เดี๋ยว
ยังไม่ได้ปลาเลยยังไม่มีไข่ไอ้นี่นะ
ดูสิ ดูสิ ใหญ่มาก
เออฉันจะใส่เลย
เอาใส่เลยก็ใส่เลย
ฉันไม่นี่
วางไว้ ไม่ต้องไปทำอะไรมันปล่อยมันก่อน
เออเพราะว่า
โอเค คนทนไม่ไหวนะจ๊ะ มีคนทนไม่ไหวนะจ๊ะ มีคนทนไม่ไหวแล้วจ้ะ
ฉันน่ะกินไม่กิน
มีคนทนไม่ไหวแล้วหนึ่ง
แกแหละ
ไฟเลยปิดไฟปิดไฟได้แล้ว
โอเคอยู่ เนี่ยไอ้ห่อหมกเนี่ยเข้าไอ้นี่
จ๊ะเอ๋สุกแล้วนะจ๊ะ นี่ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ Thanks for watching เนาะ เดี๋ยวเราบายบายมาสลามา แกงส้มไข่ปลาจ้ะ ไข่ปลาอินทรีย์ไข่ปลาเรียวเซียว เนื้อปลาเรียวเซียวเนาะ ขอบคุณที่รับชมจ้ะ